ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำอย่านำไปใช้ ใครบอกบังซ่อมเป็นแค่มอไซค์ บังบอกซ่อมเป็นหมดทุกอย่างนั่นแหละ แม้กระทั่งเครื่องพ่นยาบังก็ซ่อมเป็น <laughs> อาการนี้บังบอกหัวเทียนแน่นอน 100% ถอดหัวเทียนออกมานะฮะ บังบอกทำความสะอาดก่อนนะครับ บังบอกไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ฮะ หัวเทียนรุ่นนี้บังบอกสามารถซ่อมได้ ซ่อมไม่ยากครับ ทำความสะอาด บังจะไม่ใช้กระดาษทรายขัดนะฮะ บังบอกถ้าขั้นแรกก็ใส่น้ำมันล้างเข้าไปแล้วก็ขัดด้วยนะครับ ลวดครับ หรือสายสลิงก็เอามาถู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 ข้างในนะฮะ เอาเขม่าออก หลังจากนั้นก็อย่าลืมปั๊มตัวนี้นะ ปั๊มน้ำมันขึ้นก่อน บังบอกปั๊มปั๊มปั๊มขึ้นให้เต็มก่อนนะฮะ แล้วค่อยสตาร์ทแค่นี้แหละครับ เครื่องสตาร์ทฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอน ทำทุกอย่างจบรับประกันได้ว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนนะเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำอย่านำไปใช้ วิธีเพิ่มรอบครับ เห็นไหมครับ โอ้โห รอบเครื่องแค่ 90,000 รอบ บังบอกจะเพิ่มให้มันทะลุจอไปเลยเป็นแสนรอบ เอากันไปเลยฮะ บังบอกตั้งไม่ยากครับ ใช้หลักการนี่ครับ มีดโกนครับ ใบมีดโกน หลักการ 1 ใบมีดโกนสามารถเพิ่มรอบเครื่องได้ฮะ หลังจากการตั้งไฟแล้วก็บังบอกนี่ครับ จุดมาร์คไฟตัวนี้ก่อน ไอ้มัดไฟก็ต้องมาตั้งก่อนฮะ ตรงที่ไอ้จานไฟครับ ก็ปรับ 1 มีดโกนฮะ ต้อง 1 มีดโกนเท่านั้นฮะ หลังจากนั้นก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือชุดวาล์วครับ ก็มาปรับชุดวาล์วเพิ่มอีกฮะ ก็ใช้มีดโกนนะครับ 1 มีดโกนครับ มาตรฐานมีดโกน มีดโกนใบเดียวสามารถปรับได้ทุกอย่าง <laughs> ก็หลังจากนั้นก็ไส้กรองฮะ โอ้โห ต่อด้วยไส้กรอง ไส้กรองก็ต้องปรับด้วยฮะ บังบอกต้องล้างทำความสะอาดนะ เห็นไหมครับ ฝุ่น แล้วก็ล้างด้วยน้ำมันเครื่องนะฮะ โอ้โห ชโลมน้ำมันเครื่องเข้าไปฮะ โอ้โห ทาเป็น <laughs> ทาอย่างกับทาผิวแล้ว บังบอกทาอัดไอ้น้ำมันเครื่องเข้าไปในไส้กรอง หลังจากนั้นก็ประกอบ หลังจากที่อาบังตั้งทุกอย่างให้ได้มาตรฐาน 1 มีดโกน คือเพิ่มอัตราความแรงหรืออัตราเร่งของเครื่องครับ ทำให้รอบเครื่องมันแรงจัดนะฮะ บังบอก แล้วก็ทำการสตาร์ทนะฮะ แค่นี้ครับ บิดนี่ดูนะฮะ โอ้โห โอ้โห ดูรอบครับ ทะลุจอแน่นอน <laughs> แสนรอบมาแน่นอน บังบอก เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำอย่านำไปใช้วิธีนะครับ โอ้โห เครื่องสตาร์ทติดยาก ไม่เห็นจะยากเลย บังบอกไม่ต้องเปลี่ยนหัวเทียนนะ อาการนี้คือหัวเทียนแน่นอน 100% บังบอกหัวเทียนใหม่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เราสามารถซ่อมหัวเทียนได้ นอกจากว่าเครื่องตัดหญ้าแล้วก็มอไซค์ก็สามารถซ่อมได้ ซ่อมได้ทุกอย่างครับ บังบอกทุกอย่างบังซ่อมได้ <laughs> ก็ซ่อมไม่ยากครับ ก็ถอดหัวเทียนออกมาเห็นไหม โอ้โห ดินโคตรพ่อโคตรแม่ดิน <laughs> เยอะขนาดนี้บังบอก โอ้โห ถ้าขนาดนี้มันจะสตาร์ทไม่ได้แน่นอนครับหัวเทียน ถ้าเป็นคนปกติจะถอดแล้วทิ้งครับ แต่บังนี่ไม่ใช่ปกติไง บังซ่อม ซ่อมอย่างเดียว หลักการการซ่อมของอาบังก็ใช้น้ำมันดีเซล เอ้ย เบนซินดิ เออ เบนซินนี่แหละ น้ำมันมอเตอร์ไซค์ล้างทำความสะอาดแล้วฮะ แกะออกมาแล้วก็ทำความสะอาด ขัดด้วยลวดนะฮะ บังย้ำเลยฮะ บังจะไม่ใช้กระดาษทรายในการขัดหัวเทียนฮะ เพราะว่ามันจะทำให้เหล็กมันบาง บังบอก <laughs> หลังจากทำการขัดล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ประกอบเหมือนเดิมแค่นี้แหละครับ เครื่องคุณก็ฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอน ถ้าใช้ไดเกลียว อะไรไดเกลียวมาจากไหน <laughs> เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำ อย่านำไปใช้ วิธีทำความสะอาดนะครับ สายคลัตช์หรือสายคันเร่งครับ เวลาใช้นาน เอ้ย ใช้นาน ใช้งานไปนานๆ มันก็จะเก่าฮะ สนิมก็จะเกาะ ก็ต้องขยันทำความสะอาดฮะ บังบอกขั้นแรกก็ใช้น้ำมันดีเซลนะครับ เข้าไปนะฮะในสาย แต่ถ้าทำอย่างนั้นมันจะสกปรกครับ เปื้อนมือ บังบอกมันจะเปื้อนมือ ก็เทคนิคของอาบังก็คือใช้ฝาเนี่ยฮะ ฝาขวดน้ำหรือฝาถัง เอ้ย ฝาอะไรก็ได้ฮะ ฝาถัง ฝาน้ำมันก็ได้ บังบอกเอามาเจาะรูแล้วก็สุบเข้าไปแล้วฮะ แล้วก็น้ำมันดีเซล เอ้ย เบนซินเข้าไป แล้วก็แค่นี้แหละครับ มันก็จะไม่หกแน่นอนฮะ บังบอกแค่นี้ เราก็ดึงจากข้างล่างแค่นี้แหละครับ คราบสนิมที่มันเกาะตามสายมันก็จะหลุดออก แล้วก็ทำให้สายคันเร่งหรือสายคลัตช์สะอาดได้แน่นอน บังบอกไม่ต้องซื้อใหม่ เรื่องนี้ง่าย ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำ อย่านำไปใช้ วิธีนะครับ แก้ปัญหาฝุ่นเกาะคาบูครับ สาเหตุเป็นเพราะรูระบายนะฮะ บังบอกไอ้รูระบายเขาไม่ต่อสายออกมาให้มันพ้นคาบูครับ ทำให้อากาศที่มันระบายออกมาแล้วจะมีคราบน้ำมันหรือละอองน้ำมันเกาะมาด้วยฮะ ก็ทำให้มันเกาะแล้วฝุ่นก็จะเกาะคาบู ทำให้คาบูเก่าได้ฮะ เก่าเกอะเลยครับ ขั้นแรกก็บังก็ทำความสะอาดก่อนนะ ด้วยการเอาน้ำมันจากรถมอไซค์ลูกค้านี่แหละครับ <laughs> โคตรประหยัดเลย บังบอกมาร้านบังนี่ต้องเติมน้ำมันมาเต็มถัง ไม่งั้นบังไม่ซ่อม <laughs> หลังจากทำความสะอาดคาบูเสร็จก็ต่อท่อลงมาแล้วฮะ หาสายยางหรือสายน้ำมันมาต่อให้มันเรียบร้อย แค่นี้แหละครับ จบ เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำ อย่านำไปใช้ วิธีแก้นะครับ เบรกแล้วเบรกไม่อยู่ ต่อให้คุณเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ มันก็จะไม่อยู่ฮะ บังบอกสาเหตุเป็นเพราะตัวนี้ครับ ไอ้แกนดุม แกนเบรกมันเหี้ยนฮะ หรือมันกิ้ว หรือมันเล็กไปครับ เห็นไหมครับ แกนมันเล็กเลยฮะ มันเหี้ยน มันกิ้วเข้าไปเลยฮะ บังบอกวิธีแก้ไม่ยาก หาอะไรมารองแค่นี้จบครับ บังจะใช้เป็นกระดาษทรายเก่าครับ เอามารองครับ <laughs> ง่ายครับ บังบอกหาง่ายๆ หาจากที่ร้านบังนี่แหละ <laughs> มายัดใส่อย่างนี้ครับ ประกอบเหมือนเดิมครับ แค่นี้แหละครับ แล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดผ้าเบรกก่อนนะฮะ ก่อนที่จะประกอบ หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดดุมล้อด้วยฮะ โอ้โห ฝุ่นเกอะเลยบังบอก แล้วก็ประกอบเหมือนเดิม แค่นี้แหละครับ เบรกคุณอยู่แน่นอน บังรับประกัน <laughs> หลังจากที่บังประกอบทุกอย่างเสร็จแค่นี้แหละครับ รถคุณก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติ เบรกก็จะอะจึกอะจึกเหมือนเดิม เชื่อบังเถอะ เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอก ทำให้ดูและจำ อย่านำไปใช้ วิธีนี้ครับ ปรับโช้คไม่จะยากเลยบังบอก ขอแค่คุณมีไขควงกับประแจมาก็เอาประแจมาสวมใส่หัวน็อตเลยฮะ หัวน็อตโช้ค หลังจากนั้นก็งัดเลยฮะ ต้องใช้มือจับด้วยนะฮะ บังบอก ถ้าไม่เอามือจับเดี๋ยวมันตะเลิน <laughs> ต้องจับแล้วก็งัดให้มันได้ระดับ หลังจากนั้นคุณก็หมุนได้เลยฮะ อยากได้ระดับไหนสามารถหมุนรอบได้เลยฮะ 360 องศา เชื่อบังได้แน่นอน เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนนั้นเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอก ทำให้ดูและจำ อย่านำไปใช้ วิธีประกอบนี่ครับ โอ้โห ลูกปืนคอไม่ต้องตอกนะ บังบอก โอ้ ตอกอย่างนี้เสียหมดเลย บังบอก มันจะเป็นรอยหยัก ทำให้มันบุ้มมันบิ่ม แล้วมันเสียหายได้ฮะ บังบอก เวลาใส่ลูกปืนไปมันจะเกาะ มันจะไม่ลื่น วิธีใส่ประกอบต้องมีอุปกรณ์นะ เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์สำหรับประกอบไอ้ลูกปืนคอหรือลูกปืนแฮนด์ของมอเตอร์ไซค์นะฮะ บังบอก โอ้โห ตอกอัดเข้าไปอย่างนี้แหละครับ แค่นี้แหละครับ แน่นเปี้ย <laughs> แค่นี้แหละครับ ลูกปืนคุณก็จะได้มีอิสระในการกลิ้งแบบอัตโนมัติ บังบอก <laughs> เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอก ทำให้ดูและจำ อย่านำไปใช้ วิธีนี้ครับ บำรุงรักษาน็อตยึดเครื่องครับ บังบอกต้องทาจาระบีทุกครั้งฮะ ก็วันไหนขยันขยันหมั่นแน่จักหน่อยก็ต้องถอดออกมาแล้วฮะ บังบอกถอดออกมาทาจาระบี ไม่งั้นสนิมจะเกาะและจะกินทำให้น็อตมันขาดและทำให้เครื่องหลุดได้ฮะ เวลาคุณอัดแรงๆ เพราะเครื่องรถของอาบังมันแรงอยู่แล้ว <laughs> บังบอกช่วงนี้ฝนตกต้องขยันขยันหน่อย เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนนั้นเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอก ทำให้ดูและจำ อย่านำไปใช้ วิธีทำความสะอาดเครื่องแบบประหยัดนะ บังบอก ขั้นแรกก็หาน้ำมันดีเซลจากเครื่องนะครับ บังบอก จากรถของลูกค้าเนี่ยแหละ เอามาฉีดเข้าไปเลยฮะ ต้องคว้านออกกันฮะ ชุดไอ้ลูกสูบหรือเสื้อสูบต้องเอาออกกันฮะ ชุดบน บังบอก หลังจากนั้นก็อัดน้ำมันเข้าไปแล้วก็สตาร์ท สตาร์ท แค่นี้ก็เป่งน้ำมันออกไปเลยฮะ ทิ้งเลยฮะ บังบอก หลังจากนั้นก็เติมน้ำมันเครื่องตัวใหม่เข้าไปเลยฮะ เติมเข้าตรงนี้นะฮะ จะได้เต็มเร็วๆ <laughs> แค่นี้แหละครับ เครื่องคุณก็จะสะอาดกิ๊บ สูตรนี้เป็นสูตรประหยัด สูตรไม่ต้องผ่าเครื่อง บังบอก ผ่าแค่ชุดบน <laughs> เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอก ทำให้ดูและจำ อย่านำไปใช้ วิธีแก้นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห โซ่หักกับไอ้อาร์มครับ บังบอก สวิงอาร์มมันจะทำให้กัดสวิงอาร์มได้ครับ เวลาโซ่มันติด เวลามันหักหรือมันสีกับสวิงอาร์มครับ วิธีแก้ไม่ยากครับ บังบอก ขอแค่คุณมียางในรถยนต์ก็ตัดเอายางในรถยนต์มาแล้วครับ มาลองครับ วัดให้มันได้ขนาด หลังจากนั้นก็ถอดออกมาแล้วครับ ถอดชุดไอ้บังโซ่ออกมาให้หมดก่อนครับ บังบอก แล้วก็ทำการตัดประกอบใส่แล้วฮะ แค่นี้แหละครับ ง่ายนิดเดียวฮะ เห็นไหมครับ โอ้โห มันหะเลยฮะ บังบอกต้องถอดออกมาให้หมดก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรก็ต้องรื้อออกมาให้หมด จะได้ทำในการสะดวกหน่อยในการทำ <laughs> หลังจากที่อาบังตัดไอ้ ยางในรถยนต์มาแล้วก็ทำการยึดตรงหูนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงหัวน็อตแค่นี้แหละครับ มันก็จะไม่หลุดแล้วฮะ บังบอกต้องปาดแล้วก็ยึดตรงนี้ฮะ สุบเข้าไปแล้วฮะ แล้วก็ยึดให้แน่นแค่นี้แหละครับ ยึดน็อตให้แน่น ประกอบแค่นี้จบ เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
โอเค
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำ อย่านำไปใช้วิธีนี้ครับ โอ้โห ตัดสายคันเร่งครับ บังบอกมาตรฐานของอาบังต้อง 3 นิ้วฮะ 3 นิ้วแหย่ฮะ โอ้โห ฟินเลย <laughs> หยอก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  บังบอกต้อง 3 นิ้วแค่นี้ครับ หลังจากตัดแล้วก็หาลวดมาเคียนเคียนเคียนเลยฮะ บังบอกเคียนเคียนพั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 นเคียนเคียนให้มันใหญ่ๆ อย่าให้มันแตกครับ บังบอกเคียนไว้เพื่อไม่ให้มันแตก เคียนให้แน่น หลังจากนั้นก็ใช้กาวตราช้างนะครับ หยอดเข้าไปเลยฮะ แค่นี้แหละครับ แน่นเปี้ยแน่นอน <laughs> แล้วก็ใช้หัวคีมมาหนีบอีกฮะ เพื่อทำการประกอบฮะ เพื่อทำให้เป็นตะตุ่มฮะ บังบอกเวลาเกาะกับไอ้เข็มคันเร่งมันจะได้อยู่ ไม่งั้นมันจะไม่มีหัวเกาะ นี่สำหรับคนงบไม่มีหรือคนไม่มีงบก็สามารถใช้สูตรนี้ได้ฮะ แต่ถ้าคนมีอุปกรณ์ครบก็สามารถใช้ตะกั่วยึดได้นะฮะ บังบอกเรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
โอเค
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำ อย่านำไปใช้วิธีทำความสะอาดนะครับ ท่อไอเสียมันตัน บังบอกโอ้โห ตันหนักเลยฮะ โอ้โห เอานิ้วแหย่ก็ไม่ถึง มันไม่ถึงอยู่แล้วบัง <laughs> บังบอกโอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ตัน ก็ทำความสะอาดไม่ยากครับ ก็ใช้น้ำมันของลูกค้าฮะ ก็ทุกครั้งก่อนเข้าร้านบังต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนฮะ บังบอกถ้ารถใครน้ำมันไม่เต็มถังบังไม่ซ่อมให้ <laughs> บังบอกอาศัยน้ำมันลูกค้าอย่างเดียว หลังจากนั้นก็เอาน้ำมันเบนซินหรือดีเซลก็ได้ฮะ แล้วแต่สะดวก แต่บังนิยมเบนซินเพราะว่าไม่ต้องซื้อ <laughs> เอาจากรถลูกค้า แล้วก็เทลงไปในท่อแล้วฮะ แล้วก็หาเหล็กมาแหย่แหย่แหย่ แล้วก็ทำความสะอาดครับ ล้างด้วยน้ำมันแค่นี้แหละครับ ท่อไอเสียหรือท่อไอดีคุณ เอ๊ะ ท่อไอเสียดิ เออ นั่นแหละ <laughs> แล้วก็อย่าลืมฮะ เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนิดนึง แล้วก็อัดด้วยน้ำมันเข้าไปอีกครับ น้ำมันเบนซิน แล้วก็เขย่าเขย่า แล้วก็เทแค่นี้แหละครับ ท่อไอเสียคุณก็จะสะอาดจิ๊บเลยฮะ เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง แต่ถ้า FC สนใจอะไหล่มอไซค์แท้จากช้อปปี้ก็จิ้มที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับ
โอเค